Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็ได้ของเล่นใหม่มานะคะไม่ใช่ของเล่นหรอกจริงๆอ่ะมันคือกล่องสุ่มนะคะเนื่องจากว่ามันมีคลิปแกะกล่องที่ช่อง Madames นะคะมาได้สั่งเป็นกล่องสุ่มเครื่องเขียน2กล่องนี้มานะคะเราก็จะมาให้เราเปิดในวันนี้เนาะมาม่าได้สั่งมาทั้งหมด2กล่องด้วยกันว่ากล่องละ165 บาทนะคะที่วันนี้เรามี2กล่องเนี่ยจริงๆอ่ะกล่องนึงอ่ะเราจะเอามาเลือกเปิดเองนะคะแล้วอีกกล่องเนี่ยก็จะแจกเป็น giveaway ไปเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ แอบปัญหาอยู่ว่าเราจะเอากล่องไหนดีเอากล่องซ้ายหรือว่ากล่องขวาดีนะคะก็เลือกไม่ถูกนะคะแต่จริงๆข้างนอกมันก็คือเหมือนกันเป๊ะมองแทบไม่ออกนะกล่องอะไรเหมือนกันหมดเลยนะคะเปิดกล่องขวาแล้วกันค่ะมาอันนี้ก็จะเอาไว้แจกแล้วกันนะคะกล่องขวาที่เราได้เลือกเปิดนะคะมาดูกันซิว่ามันจะมีอะไร ทาดาของเยอะมากของเยอะมากตอนแรกคิดว่าแบบของมันจะน้อยๆนะแต่นี้คือแบบล้นมากนะคะมาเราจะหยิบขึ้นมาทีละชิ้นเลยแล้วกันนะคะอันแรกที่เราได้เนี่ยเป็นเหมือนปฏิทินจิ๋วมั้งเดี๋ยวแกะออกมาให้ดูแล้วกันนะเป็นปฏิทินจิ๋วนะคะที่แบบเป็นเหมือนรูปอนิเมะมั้งแล้วก็เขียนว่า2021นะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะ ตั้งได้นะคะอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะน่ารักดีนะคะเป็นรูปอนิเมะต่างๆเนาะอ่ะติดก็ชิ้นแรกก็เป็นปฏิทินจิ๋วนะคะน่ารักดีอันต่อไป จะเป็นสติกเกอร์นะคะเป็นแบบรูปแบบประตูแบบหน้าบ้านอะไรอย่างนี้นะคะที่เป็นแบบมีสวนมีดอกไม้มีใบไม้อะไรอย่างนี้นะคะซึ่งก็ น่ารักดีนะคะเป็นแผงยาวๆอย่างนี้เลยเอาจริงนะ165 บาทได้เยอะขนาดนี้ก็ว่าคุ้มอยู่นะอันต่อไปดีกว่า เป็นกล่องนี้นะคะแล้วก็มีแบบเป็นหงส์ข้างนอกเนาะแข็งฮะอันนี้หนักอยู่นะอันนี้ก็จะเป็น กระดาษเยอะมากก็ สุดยอดมากนะคะ ให้มาเยอะจริงๆได้ปึกเท่านี้เลยนะอ่ะก็เป็นกระดาษลายแบบเป็ดลายหงส์นะคะนี่มันมีทั้งหมด2ลายนะคะเป็นลายแบบข้างบน กับอันที่เป็นเป็ด3ตัวข้างล่างอ่ะก็เยอะมากนะคะไปอันต่อไปดีกว่า อันต่อไปนะคะ อันนี้ละกันอันนี้เป็นเนี่ยจากที่เห็นมันคือรูปซันต้านะคะ เป็นรูปซันต้านะคะแล้วเป็นกระดาษแบบแข็งๆอ่ะ อ๋อเหมือนเป็นการ์ดเล็กๆนะคะที่แบบเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดออกมาเขียนข้อความข้างล่างได้นะคะน่ารักดีเนาะ กับ เป็นซองเล็กๆอย่างนี้นะคะก็ลองใส่เข้าไปข้างในให้ดูแล้วกันพอดีเป๊ะนะอุ้ย เอาไว้ใช้ในโอกาสแบบคริสต์มาสนะคะช่วงเทศกาลคริสต์มาสต่อดีกว่าเอาอันนี้แล้วกันเป็นการ์ดเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นการ์ดนะคะการ์ดสีชมพูเหมือนกันคล้ายๆอันก่อนหน้านี้เลยแต่ว่ามันจะมีความแบบหวานแหววฟรุ้งฟริ้งมากกว่าอะไรอย่างนี้นะคะนี่เป็นสติกเกอร์นะคะที่แบบได้คัดมาแล้วนี่อ่ะเป็นรูปลายเดียวกับตรงนี้เลยเป็นลายเดียวกับการ์ดนะคะแล้วการ์ดก็จะแบบ ดู น่ารักไหม มีความแบบเปิดออกมาแล้วมีความสีชมพูแบบมีความมินิมอลนะคะ แต่ก็หวานด้วยนะ แล้วก็จะมีเป็นซองจดหมายที่แบบมองทะลุเห็นข้างในมาให้นะคะลองใส่ให้ดู ใส่ได้พอดีเป๊ะนะคะ ซึ่งน่ารักมาก ก็จะเป็นมีประมาณอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ซึ่งแบบอุ้ยน่ารักจริงๆนี้ก็เหมือนให้แบบแปะทับข้างนอกอะไรอย่างนี้มั้ง เก๋ค่ะหนูชอบเนาะ มาอันต่อไปกัน ต่อไป ที่เห็นก็คือเป็นเหมือนเป็นกระดาษโน้ตหนาเนี่ยหนา ก็ถือว่าเป็นกระดาษโน้ตแล้วกันแต่ว่ามันแข็งแข็งมากนะคะ แต่ข้างล่างมันจะมีแบบกันที่แบบฉีกได้นะคะมันจะมีเป็นรอยปะอยู่เนาะ อันนี้ก็แอบงงๆนิดนึง งั้นเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปนะคะ อันนี้นะคะเราได้เป็นเหมือนที่ปั๊มอะแต่ว่ามันดันเป็นภาษาจีนนะคะ อันนี้ก็ขอไม่แกะละกัน อันนี้น่าสนใจค่ะ มันเป็นสติกเกอร์ข้อความนะคะ ซึ่งแบบเป็นสีม่วงที่น่ารักมากให้เยอะมากเหมือนกันนะคะดูดิ อ่ะหยิบออกมาแค่ส่วนหนึ่งก่อนละกัน เป็นเหมือนข้อความให้แบบกำลังใจอะไรอย่างนี้นะคะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้เนาะ ซึ่งให้มาเยอะมาก ทาแด มันคือกล่อง เหมือนสติกเกอร์แล้วก็เป็นเทปนะคะ ก็จะเป็นกล่องเซตอย่างนี้เลยนะคะ เป็นแผ่นสติกเกอร์แต่ว่า die cut เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาตัดมาให้แล้วก็มาเป็นปึกเลยค่ะทุกคน หยิบออกมาให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งแผ่นละกัน ก็จะแบบเป็นสติกเกอร์แบบน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ ให้มาเยอะมากด้วยนะ คุ้มนะกล่องเนี้ย อันนี้มีอะไร มีเป็น planner นะคะ to do list อะไรอย่างงี้ นี่ก็จะแบบมีหลายลายด้วยนะ ข้างในแต่ว่า แกะออกมายังไง อีกกระดาษเอาออกมาไม่ได้ อ่ะ ก็จะเป็นแบบ to do list อะไรอย่างงี้นะคะ ปฏิทินอะไรอย่างงี้ได้แบบนับวันอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็มีแบบโน้ตนะคะ มีให้มาเยอะแยะเลยเนาะ ก็น่ารักดีนะคะ ก็อันเนี้ยอาจจะได้ใช้อาจจะนะ แล้วก็ข้างในนะคะ ก็จะมีเทปอีกบานเลยนะคะ ซึ่งเราไม่กล้าหยิบเอาหมดเพราะเดี๋ยวเรากลัวเก็บกลับไม่ได้นะ ก็มันจะมีเป็นลายออกข้างหลังเนี่ย น่ารักดีนะคะ เป็นลายหวานแหววฟรุ้งฟริ้งมากนะคะ นี่ก็คือแบบจริงๆนะมาแค่นี้ก็แบบรู้สึกว่ามันก็แอบคุ้มแล้วนะ อันนี้ก็คือยังเหลืออีกบานเลยค่ะทุกคน มาต่อไม่รอช้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ กระดาษโน้ตเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะมาในธีมสีม่วงเนาะ ข้างหลังก็จะเป็นลายประมาณนี้นะคะ เราไม่อยากแกะออกมาแล้วเพราะมันดูเดี๋ยวจะเก็บยากนะคะ เพราะกระดาษปนกันไปปนกันมาหมดเลย ซึ่งทั้งหมดนี้มาที่เราแกะมาเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ที่ไหนแล้ว มา อันต่อไปชอบอันนี้ นี่มันจะแบบมีความแบบเป็น สติกเกอร์นะคะ ที่แบบเป็นแนวออกโทนสีฟ้าอะไรอย่างนี้นะคะ อันต่อไปก็คือเดี๋ยวนะ มันมาคู่กับนี่ อันนี้นะคะ มาคู่กันแบบเดียวกันเป๊ะเลย แต่แค่ลายไม่ใช่เหมือนกันนะคะ กับสีชอบมาก อันนี้เป็นอันหนึ่งอันที่ชอบที่สุดเลยนะ เนี่ยมีซองใสๆอย่างนี้นะคะ เหมาะกับการที่แบบเอาไปแจกเพื่อนอะไรอย่างนี้มากๆนะ แล้วก็เขียนโน้ตบอกให้มา2อันคือดีมากนะคะ ได้มาคู่กัน2อันแล้วนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะเห็นของที่มันเหมือนกับอันที่เรามีแล้วนะคะ 1อันก็คืออันนี้นะคะ ซึ่งเราจะขอไม่แกะเนาะ ต่อไปนะคะอันเนี้ย ก็คือถ้าสมมติว่าใครที่มีกระดาษมีแบบที่แบบเป็นสมุดสำหรับใส่อันเนี้ยอยู่แล้วอะก็คือดีนะคะเพราะมีซื้อกล่องสุ่มทีเดียวได้มาเติมเลยอะไรอย่างงี้ซึ่งเรายังไม่มีตัวล็อกนะคะก็เลยแบบจะใช้ยังไงดีก็เดี๋ยวต้องลากมาไปซื้อก่อนเพราะเราไม่อยากซื้อเอง อันนี้ก็ไม่แกะดีกว่าถ้าแกะออกมานี่เก็บยากแน่ๆนะคะแล้วก็ Note for two แกะออกมาดูดีกว่า คือเหมือนเป็นปกนะคะปกสมุดโน้ตอะไรอย่างงี้ซึ่งคิดว่ามันไม่น่าจะมากับอันนี้นะเล็กกว่าด้วยนะคะอ่ะไม่ใช่แน่ๆละ เป็นปกหนังสือนะ เฮ้ย ติดเป็นพลาสติกนะคะ อ่ะเป็นแบบเอาไว้ใส่หนังสืออย่างเงี้ยเป็นปกใส น่ารักดีนะคะอ่ะเป็นแบบใส่หนังสือได้นะคะแล้วก็แบบมีเอาไว้นี่เหน็บโน้ตอะไรอย่างงี้มั้งอันนี้ก็ หาสมุดไซส์เนี้ยที่บ้านเราไม่มี นั่นแหละก็เลย น่าจะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไปให้มาม่าแล้วกันแล้วก็จะเป็นตัวคลิปหนีบกระดาษนะซึ่งแบบรู้สึกว่าบีบแล้วแบบมันจะหักอยู่แล้วอะ ก็อันนี้คิดว่าไม่น่าได้ใช้จริงนะคะ อันต่อไป เทปเหรอ แต่ว่ามันจะแบบเป็นเทปที่ นูนนะคะจับแล้วมันมีความเป็น texture นะอ่ะลายจับอย่างนี้เหมือนหนังงูเลย <laughs> ดูสรรหาแต่ละอย่างนะคะนี่ก็จะเป็นสติกเกอร์เนาะ เป็นสติกเกอร์ นะคะแต่ว่าเราแกะไม่ออกโอ๊ยเล็บไม่มีนะคะก็เอาเป็นว่าเป็นสติกเกอร์ที่แบบมีลายมี texture อะไรอย่างงี้เนาะ นี่เป็นสมุดโน้ตเหรอ แกะออกมาดูดีกว่าเพราะมันบางมาก นี่เป็น สติกเกอร์นะคะเป็นเหมือนแบบสติกเกอร์ที่เป็นคำนะคะ ก็คำทั่วไปแบบ because good know what use then work อะไรอย่างงี้คิดว่าน่าจะได้ใช้อันนี้ก็คือถูกใจนะคะบางอันในเนี้ยก็คือแบบถูกใจบางอันก็ไม่นะใกล้หมดแล้ว ที่เหลือก็จะแบบ จากที่เราเห็นนะคะเอาเทปออกมาให้ดูก่อนเลยละกันซึ่งในบรรดาเทปนี้นะจะบอกว่ามันน่ารักมากนะคะก็สวยดีนะคะมันจะแบบอันนี้มันก็จีนจีนญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะคะอีกอันนึงก็นกกับดอกไม้เหมือนกันนะคะแต่เป็นสีฟ้าซึ่งอันเนี้ยมันมีความเป็นเส้นสีทองเคลือบอะก็เลยสวยอันนี้หวังว่าจะได้ใช้เนาะกับอีกอันนึงก็เป็นลายนกนะคะแต่แค่เป็นอันที่ใหญ่ขึ้นมานะเป็นสีแดงอันนี้ก็สวยนะคะคือแบบทั้งเทปที่เอามาให้นะสวยทั้งหมดเลยนะอันนี้สามอันเนี้ยก็ชอบแต่อันเนี้ยมันเป็นเทปแบบใสๆทุกคนคือแบบอุ้ยเป็นคนที่ชอบเทปใสนะคะมันจะมีความเป็นลายลายอยู่นะมันไม่ใช่แบบใส่แล้วเรียบๆอ่ะมันจะแบบเป็นลายดอกไม้นะแต่ว่าอันเนี้ยมองเห็นก็ไม่ได้ชัดเจนเลยขนาดนั้นนะคะแต่ว่ายังไม่แกะดีกว่าเพราะว่ามันมีสติกเกอร์แปะตรงเนี้ยน่าจะแกะนานอยู่เพราะเป็นคนที่ทะเลาะกับการแกะไอห่อเทปอะไรอย่างงี้มากๆนะคะถูกใจอันนี้นะคะ มาอันต่อไปมาเป็นกล่องเล็กๆอีกแล้วค่ะนี่เป็นกล่องสีส้มนะคะแล้วก็มีเป็นรูปผู้ชายใส่แว่นสีม่วงนะคะเหมือนโจรเลยคือแบบพระเจ้าสแตมป์อะไรให้สแตมป์คือแบบฉันอ่านภาษาจีนไม่ออกเข้าใจปะ ซึ่งเป็นคนที่ไม่ใช้สแตมป์อยู่แล้วจะเอามาให้ทำไมอันสุดท้ายก็คือถูกใจนะคะเป็นเนี่ยอะไรเป็นสมุดโน้ตนะคะที่ข้างนอกเป็นลายแบบมีความดอกไม้อะไรอย่างงี้นิดนึงนะซึ่งสวยนะคะขอแกะเข้ามาดูนิดข้างในนิดนึงซึ่งแกะพลาสติกเหนียวเหนียวใช้ได้นะคะคือแบบมันจะแบบเป็นเล่มยาวๆอย่างนี้นะแล้วก็คืออันเนี้ยอันที่แบบแทบจะดูดีที่สุดในจากทั้งหมดเนี่ย ดูมีความดูดีนะคะแต่ว่ากระดาษทำไมมันเป็นขุยๆอย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะมีความเป็นขุยๆนิดนึงอะไรอย่างงี้แต่ก็ มันก็ดีนะมันก็แล้วก็คือมันมีกระดาษแบบหลายประเภทมาก อะไรประมาณนี้นะคะก็อันเนี้ยถูกใจเพราะว่าสวยมากหมดแล้วนะคะก็คือ165 บาทก็คือแบบคุ้มมากเนาะ สำหรับใครที่อยากได้กล่องสุ่มอันนี้นะคะที่เป็นเหมือนกันเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ของเหมือนกันไหมนะก็สามารถเล่นเกมได้นะคะก็คือให้คอมเมนต์ลงมาคลิปข้างล่างนี้นะคะว่าชอบอะไรในตัวเกรซนะคะแล้วก็แบบ พิมพ์ให้มีคำว่าเกรซอยู่ในนั้นด้วยเนาะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย